ในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็วและเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน มนุษย์เราต่างแสวงหาสิ่งหนึ่งที่เป็นแก่นแท้ของการมีชีวิต นั่นคือ ความสุข เราพยายามไขว่คว้ามันจากหลายสิ่งหลายอย่าง แต่บ่อยครั้งที่ยิ่งวิ่งตาม ยิ่งรู้สึกห่างไกลออกไป แต่สำหรับองค์ดาไลลามะ ผู้นำทางจิตวิญญาณของชาวทิเบต และหนึ่งในบุคคลที่ได้รับการยอมรับว่า เป็นผู้มีเมตตาและมีความสุขที่สุดในโลก ความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องออกไปแสวงหาจากภายนอก แต่เป็นสภาวะที่อยู่ภายในตัวเราทุกคน หนังสือ The Art of Happiness: A Handbook for Living ที่เขียนร่วมกับนายแพทย์ฮาวเวิร์ด คัตเลอร์ ไม่ใช่เพียงแค่หนังสือปรัชญาทางศาสนาเท่านั้น แต่เป็นคู่มือปฏิบัติที่ผสมผสานภูมิปัญญาโบราณของพุทธศาสนา เข้ากับการวิจัยทางจิตวิทยาและวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ หนังสือเล่มนี้ได้นำเสนอแนวคิดและหลักปฏิบัติต่างๆ ที่ช่วยให้เราสามารถบ่มเพาะความสุขจากภายในได้ ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะเป็นอย่างไร บทความนี้จะสรุป สามสิบ ข้อคิดอันทรงพลังจากหนังสือ The Art of Happiness ที่จะช่วยให้คุณเปลี่ยนมุมมองต่อชีวิต เข้าใจธรรมชาติของความทุกข์ และค้นพบหนทางสู่ความสุขที่ยั่งยืน แก่นแท้แห่งความสุข มุมมองขององค์ดาไลลามะ ก่อนจะเข้าสู่ สามสิบ ข้อคิด เรามาทำความเข้าใจแนวคิดหลักที่องค์ดาไลลามะยึดมั่นเกี่ยวกับความสุข ความสุขเป็นเป้าหมายสูงสุดของชีวิต ไม่ว่าเราจะทำอะไร เราต่างปรารถนาความสุข และหลีกเลี่ยงความทุกข์ ความสุขสามารถบ่มเพาะได้ ความสุขไม่ใช่โชคชะตา แต่เป็นทักษะที่เราสามารถเรียนรู้และฝึกฝนได้ เช่นเดียวกับการเรียนรู้ทักษะอื่น ๆ ความสุขที่แท้จริงมาจากภายใน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอก เช่น ทรัพย์สิน ชื่อเสียง หรือสถานะ กุญแจสู่ความสุข คือการเปลี่ยนแปลงภายใน Inner Transformation การเปลี่ยนทัศนคติ มุมมอง และวิธีที่เราตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ ความเมตตา compassion คือหัวใจของความสุข เมื่อเราปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ ความสุขก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราเองด้วย สามสิบ ข้อคิดจากหนังสือ The Art of Happiness ที่จะช่วยให้คุณเริ่มต้นการเดินทางสู่ความสุขจากภายใน หมวดหนึ่ง ความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับความสุขและความทุกข์ ความสุขคือเป้าหมายสูงสุดของมนุษย์ ทุกการกระทำของเราไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ล้วนมีเป้าหมายสุดท้ายคือการแสวงหาความสุขและหลีกเลี่ยงความทุกข์ ความสุขไม่ใช่สิ่งที่ถูกสร้างขึ้นจากภายนอก การพึ่งพาสิ่งภายนอก เช่น เงินทอง ชื่อเสียง หรือวัตถุสิ่งของ จะให้ความสุขเพียงชั่วคราวและไม่ยั่งยืน ความสุขที่แท้จริงมาจากภายใน ความสงบ ความพึงพอใจ และความเมตตาจากจิตใจ คือแหล่งกำเนิดความสุขที่แท้จริง ความทุกข์เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในชีวิต การยอมรับว่าชีวิตย่อมมีทุกข์ มีความเจ็บปวดและความสูญเสีย จะช่วยให้เราไม่ติดอยู่ในวังวนของความคาดหวังที่ไม่สมจริง ทัศนคติคือตัวกำหนดความสุข วิธีที่เรามองสถานการณ์ต่างๆ สำคัญกว่าตัวสถานการณ์เอง หากเราเปลี่ยนทัศนคติ เราจะเปลี่ยนประสบการณ์ได้ จิตใจคือเครื่องมือแห่งความสุขและความทุกข์ จิตใจของเรามีอำนาจในการสร้างสรรค์ทั้งความสุขและความทุกข์ ขึ้นอยู่กับว่าเราฝึกฝนและใช้งานมันอย่างไร หมวด สอง การจัดการกับอุปสรรคแห่งความสุข ความโกรธเป็นศัตรูแห่งความสุข ความโกรธทำลายความสงบภายใน บดบังวิจารณญาณ และเป็นต้นเหตุของความทุกข์ การระงับความโกรธไม่ใช่การกดทับ แต่เป็นการทำความเข้าใจสาเหตุของมัน และเปลี่ยนมันเป็นพลังงานสร้างสรรค์ ความเกลียดชังทำร้ายคนที่เกลียดมากกว่าคนที่ถูกเกลียด การยึดติดกับความเกลียดชังเหมือนการดื่มยาพิษเองแล้วหวังให้คนอื่นตาย การให้อภัยคือการปลดปล่อยตัวเอง การให้อภัยไม่ได้หมายถึงการยอมรับความผิดของผู้อื่น แต่เป็นการปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการของความทุกข์และความขุ่นเคือง ความกลัวและความวิตกกังวลเกิดจากการไม่รู้ การที่เราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร หรือกลัวสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ทำให้เรากังวล การยอมรับความไม่แน่นอนช่วยลดความกลัว เมื่อเรายอมรับว่าชีวิตเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เราจะมีความยืดหยุ่นในการรับมือกับมันมากขึ้น การหลีกเลี่ยงความทุกข์ทำให้ทุกข์มากขึ้น การพยายามหนีหายจากความเจ็บปวด หรือความทุกข์มักจะทำให้เรายิ่งจมดิ่งอยู่กับมัน การเผชิญหน้าต่างหากคือหนทางแห่งการเยียวยา
หมวด สาม การบ่มเพาะคุณสมบัติที่นำไปสู่ความสุข ความเมตตาคือหัวใจของความสุข การปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ และพยายามช่วยเหลือพวกเขา เป็นหนทางที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างความสุขให้กับตนเอง ความเมตตาเป็นสากล ความเมตตาไม่ได้จำกัดอยู่แค่คนที่เราชอบ แต่สามารถขยายไปสู่ทุกคน รวมถึงศัตรูของเราด้วย ความเมตตาไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นความเข้มแข็งทางจิตใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การเห็นคุณค่าในผู้อื่นช่วยลดอีโก้ เมื่อเรามองเห็นความดีงามและความสำคัญของผู้อื่น เราจะลดการยึดติดกับตัวเองและอีโก้ที่สูงเกินไป ความอดทนคือคุณธรรมที่สำคัญ ความอดทนช่วยให้เราเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากได้ โดยไม่สูญเสียความสงบภายใน ความพอใจเป็นขุมทรัพย์ การรู้จักพอดีกับสิ่งที่มีอยู่ ไม่วิ่งไล่ตามสิ่งที่ไม่รู้จักพอ ทำให้จิตใจสงบและมีความสุข การมีวินัยในตนเองนำไปสู่ความสุข การฝึกฝนตนเองให้ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ แม้จะยากลำบากในตอนแรก จะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีในระยะยาว การรับผิดชอบต่อตนเอง เราคือผู้รับผิดชอบต่อความคิด การกระทำ และอารมณ์ของเราเอง การไม่โทษผู้อื่น คือการกลับมามีอำนาจในชีวิต การเสียสละเพื่อผู้อื่นคือความสุขที่แท้จริง การให้และการแบ่งปันโดยไม่หวังผลตอบแทน นำมาซึ่งความสุขที่ลึกซึ้ง และเติมเต็มจิตใจ หมวด สี่ การประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ฝึกการทำสมาธิ การทำสมาธิช่วยฝึกจิตให้นิ่ง สงบ และเพิ่มความสามารถในการตระหนักรู้อารมณ์ ใช้เวลาในความเงียบ การหลีกหนีจากเสียงรบกวนภายนอก และใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ช่วยให้จิตใจได้พักผ่อนและฟื้นฟู สำนึกรู้คุณ การมองเห็นและชื่นชมสิ่งดีๆ ที่มีอยู่ในชีวิตประจำวัน ช่วยยกระดับพลังงานและสร้างความสุข สร้างความสัมพันธ์ที่ดี ความสัมพันธ์ที่เปี่ยมด้วยความรัก ความเข้าใจ และการสนับสนุน คือแหล่งกำเนิดความสุขที่สำคัญ เรียนรู้จากความทุกข์ ทุกความทุกข์คือโอกาสในการเรียนรู้ เติบโต และพัฒนาตนเองให้แข็งแกร่งขึ้น การไม่ยึดติด ทุกสิ่งในโลกล้วนเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรคงที่ การยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จะนำมาซึ่งความทุกข์เมื่อสิ่งนั้นเปลี่ยนแปลงไป มองโลกตามความเป็นจริง การยอมรับโลกในแบบที่มันเป็น ไม่ใช่แบบที่เราอยากให้เป็น ช่วยลดความคาดหวังที่ไม่สมจริง และลดความผิดหวัง ลงมือทำเพื่อเปลี่ยนแปลง ความสุขไม่ใช่แค่การคิด แต่คือการลงมือปฏิบัติ ฝึกฝน และเปลี่ยนแปลงนิสัยในชีวิตประจำวันอย่างสม่ำเสมอ บทสรุป ความสุขคือการเดินทางภายใน หนังสือ The Art of Happiness ขององค์ดาไลลามะ และนายแพทย์ฮาวาร์ดคัตเลอร์ ได้มอบแผนที่ชีวิตที่ชัดเจน สู่การค้นพบความสุขที่ยั่งยืน มันไม่ใช่เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโลกภายนอก ให้เป็นไปตามที่เราต้องการ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงโลกภายในของเราเอง สามสิบ ข้อคิดข้างต้นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทาง คุณไม่จำเป็นต้องพยายามเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในคราวเดียว แต่จงเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่คุณสามารถทำได้ในแต่ละวัน เช่น การฝึกหายใจอย่างมีสติ การสำนึกรู้คุณ หรือการแสดงความเมตตาต่อผู้อื่น เมื่อคุณเริ่มบ่มเพาะคุณสมบัติเหล่านี้จากภายใน คุณจะพบว่าความทุกข์ที่เคยครอบงำจะค่อยๆ คลี่คลายลง และความสุขสงบที่แท้จริงจะผลิบานขึ้นในหัวใจของคุณ ไม่ว่าชีวิตจะโยนความท้าทายใด ๆ มาให้ คุณก็จะสามารถรับมือกับมันได้อย่างสง่างาม และเปี่ยมด้วยปัญญา จงเริ่มต้นการเดินทางสู่ความสุขจากภายในตั้งแต่วันนี้ เพราะความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ไหนไกล แต่มันรอคอยให้คุณค้นพบอยู่ในตัวคุณเองเสมอ